สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 1 มกราคม 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2568 เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พสกนิกรชาวไทย
ในโอกาสที่จะเริ่มต้นปีพุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้าขออำนวยพรปีใหม่แก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจที่ท่านทั้งหลาย มีน้ำใจไมตรี ร่วมกันจัดกิจกรรม และงานฉลองวันเกิดครบ6 รอบ ให้ข้าพเจ้าอย่างงดงาม ในปีพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา งานที่จัดให้นั้น มีมากมายหลายสิ่งหลายส่วน ซึ่งแต่ละคนแต่ละฝ่าย ต่างดำเนินการในส่วนของตน อย่างเต็มกำลังความสามารถ จึงขอขอบใจทุกท่าน มาณโอกาสนี้ ในปีที่แล้วมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นหลายอย่าง เรื่องที่ควรแก่การชื่นชมเป็นพิเศษ คือความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิก อันเป็นกีฬา นัดสำคัญที่สุดของโลก แต่ก็มีเรื่อง ที่น่าเป็นห่วงเกิดขึ้น เช่น อุทกภัย ซึ่งทำให้ประชาชนหลายจังหวัด ต้องประสบ กับความเดือดร้อน ข้อนี้ น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจอย่างสำคัญว่า วิถีชีวิตของคนเรานั้น ย่อมมีทั้งความสุขและความทุกข์ ผ่านเข้ามาเสมอ แต่ถ้าเราทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุด เท่าที่แต่ละคนจะสามารถกระทำได้แล้ว ก็จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆและดำเนินชีวิตได้ ด้วยความผาสุกสวัสดี ในปีใหม่นี้จึงขอให้ประชาชนชาวไทย ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง โดยมีสติรู้ตัว และปัญญารู้คิดอยู่ตลอดเวลา ผู้ใดมีหน้าที่อย่างใดในบ้านเมือง ก็พึงกระทำให้สำเร็จผล เพื่อความเจริญมั่นคง และความสุขร่มเย็นของประชาชน และประเทศชาติ กอบด้วยศรัทธาในความดีเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ย่อมจะก่อให้เกิดความสุขความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ คุ้มครอง รักษาทุกท่าน ให้มีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย และประสบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดศกหน้านี้ โดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่พุทธศักราช 2568 แก่พสกนิกรชาวไทย เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่แก่ปวงชนชาวไทย โดยด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่ มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างซ้ายเป็นพระปรมาภิไธยวปร และด้านล่างขวาเป็นพระนามาภิไธยสท เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านซ้ายมีข้อความว่าพระราชทานพรปีใหม่พุทธศักราช 2568 พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย ส่วนด้านขวาของบัตรพระราชทานพรเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในกรอบลวดลายสีทองด้านบนของกรอบบัตรพระราชทานพรมีตราประจำพระราชวงศ์จักรี ส่วนด้านซ้ายของกรอบบัตรพระราชทานพรเป็นพระปรมาภิไธยวปร ด้านขวาของกรอบบัตรพระราชทานพรเป็นพระนามาภิไธยสท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคิวบาในโอกาสวันแห่งชัยชนะการปฏิวัติของสาธารณรัฐคิวบา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคิวบาในโอกาสวันแห่งชัยชนะการปฏิวัติของสาธารณรัฐคิวบาซึ่งตรงกับวันที่ 1 มกราคม 2568 ความว่าพณท่านนายมิเกล มาริโอ ดีอัสกาเนล เบมูเดส ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคิวบากรุงฮาวานา ในโอกาสวันแห่งชัยชนะการปฏิวัติของสาธารณรัฐคิวบา ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวคิวบามีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยและสาธารณรัฐคิวบาได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือทั้งในระดับทวิภาคีตลอดจนภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนคิวบาข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันให้เจริญงอกงามโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการแพทย์การสาธารณสุขและความร่วมมือทางวิชาการเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของพร้อมอาหารแก่ทหารที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ วันนี้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทเกรียงชัยประสงค์สุการเจ้ากรมแพทย์ทหารบกเชิญสิ่งของพระราชทานพร้อมอาหารไปมอบแก่ทหารที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนามเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่วันที่ 1 มกราคม 2568 ซึ่งทหารที่พักรักษาอาการเจ็บป่วยอยู่ณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าส่วนใหญ่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้และอยู่ในระยะฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายทำกายภาพบำบัดและรักษากระดูกฟื้นฟูสภาพจิตใจผ่านกิจกรรมสันทนาการ รวมทั้งฝึกอาชีพพัฒนาความสามารถให้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ปัจจุบันมีนายทหารประทวนและอาสาสมัครทหารพรานพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่อาคารมหาวชิราลงกรณ์และอาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ารวม 4 นายพระเมตตาที่ทรงมีต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติในครั้งนี้ทำให้ทหารที่บาดเจ็บต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมีกำลังใจและมีความภาคภูมิใจในหน้าที่ที่ปฏิบัติเพื่อประเทศชาติสืบไป คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2568 วันนี้ที่พระบรมมหาราชวังสำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2568 โดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 มีคณะบุคคลสำคัญนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อาทิพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีพร้อมคู่สมรสรองนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรสสำนักจุฬาราชมนตรีประธานวุฒิสภาประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกาอัยการสูงสุดสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินและผู้แทนราชสกุลต่างๆ ส่วนที่ศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังนำข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ลงนามถวายพระพรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2568 ตลอดจนผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและผู้บริหารภาคเอกชนอาทิสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา สำนักงานกปร.กระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมป่าไม้ กรมฝนหลวงและการบินเกษตร สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กองทัพบก กองทัพอากาศธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจตระเวนชายแดน สำนักงานปปท.กรุงเทพมหานคร มูลนิธิปอเต็กตึง โรงเรียนจิตรลดา วชิราวุธวิทยาลัย มูลนิธิ Miracle of Life มูลนิธิอุบลรัฐในพระบรมราชินูปถัมภ์ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมแม่บ้านมหาดไทย สถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยองค์การมหาชน สภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย และกลุ่ม BJC Big C นอกจากนี้ที่บริเวณด้านหน้าศาลาสหไทยสมาคม มีประชาชนพร้อมใจกันไปลงนามถวายพระพรอย่างต่อเนื่อง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2568 แก่ผู้ไปลงนามถวายพระพรทุกคนด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ